เมื่อรู้จัก Self-Serving bias นะครับ อคติที่จะทำให้ใครๆก็ไม่อยากจะทำงานด้วย ที่มักจะมีคำพูดว่าไม่มีใครเก่งเท่าเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองมาสำรวจตัวเราเองซิว่าเรามี Self-Serving bias อคติที่จะทำให้ใครๆนั้นไม่อยากทำงานด้วยกับเราบ้างหรือเปล่า ลองมาติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณบทความจากทาง Mission to the Moon ด้วยท่านผู้ฟังที่สนใจ เข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ใน Blockdit ของ Mission to the Moon นะครับ ถ้าหากลองตั้งคำถามหนึ่งข้อว่าคนแบบไหนที่เราไม่อยากทำงานด้วยที่สุด คำตอบของหลายๆคนคงจะมีความแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าเชื่อได้ว่าหนึ่งในนั้นต้องมีแบบคนประเภทที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลย ชอบแบบเลมหรือว่าชอบแบบโทษคนอื่นในเรื่องที่ผิดพลาด แต่กลับยกความดีความชอบให้เป็นผลงานของตัวเองซะอย่างนั้นนะครับ นิสัยโดยรวมแบบนี้ที่เรามักจะเรียกกันว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าสร้างทั้งความน่ารำคาญ แล้วก็ทำให้คนที่อยู่รอบข้างไม่อยากจะทำงานด้วย ซึ่งก็มีหลักการทางจิตวิทยาที่อธิบายถึงนิสัยเหล่านี้ไว้นะครับ ว่ามาจากอคติที่มาจากข้างในของตัวเองมากเกินไป หรือว่าจากการที่เป็น Self-Serving bias นั่นเอง พื้นฐานของคนที่มีอคติแบบ Self-Serving bias นะครับ หรือว่าคนประเภทที่เอาดีใส่ตัว เอาชั่วเข้าคนอื่น มักจะเป็นคนที่พยายามในการหาต้นตอของปัญหาด้วยการชี้นิ้วไปที่ปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่คนเหล่านั้นมักจะคิดว่าไม่เก่งพอ จนมองข้ามความผิดพลาดของตัวเองไป ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายมากเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งความผิดพลาดของคนเหล่านี้เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด จนทำให้การทำงานนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่าได้ก็มีนะครับ แล้วเรากำลังจะเป็นคนแบบนั้นอยู่หรือเปล่า เรากำลังทำให้คนอื่นไม่พอใจและก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นเพราะว่าตัวเราเองอยู่หรือเปล่า ลองมาสำรวจกันดูนะครับ สำรวจตัวเองกับสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังมี Self-Serving bias นะครับ สัญญาณสำคัญของการมี Self-Serving bias นั้นธรรมดามากเลย เพียงแค่เรารู้สึกว่าตัวเราเองนั้น เริ่มที่จะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบ่อยขึ้น บ่อยครั้งขึ้น มีการโทษเพื่อนร่วมงานบ่อยครั้งขึ้นกับเรื่องที่ผิดพลาด จนทำให้ความสัมพันธ์นั้นเสียนะครับ นั่นก็แปลว่าเราอาจกำลังถูกอคติประเภทนี้ครอบงำเราอยู่ก็เป็นได้ ถ้าหากว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราเข้าข่ายประเภทที่มี Self-Serving bias นั้นอยู่หรือเปล่านะครับ ให้ลองสำรวจตัวเองผ่านคำถามเหล่านี้แล้วก็ลองทบทวนว่าเรากำลังมีอคติกับตนเองหรือว่าเข้าข้างตัวเองอยู่หรือไม่ ข้อแรกเขาบอกว่าเชื่อว่าหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานไม่ให้ผลตอบรับในเชิงบวกใดๆกับเรา เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังต่อต้านเราอยู่ หรือรู้สึกว่าต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเรื่องงาน เป็นเพราะโอกาสในการนำเสนอตัวเองนั้นน้อยกว่าเพื่อนร่วมงาน ข้อถัดไปครับ เพื่อนร่วมงานของเราไม่ได้เก่งจริง แต่มักจะใช้ประโยชน์จากการลำเอียงของหัวหน้า ข้อถัดไปครับรู้สึกตัวเองกำลังทำงานหนักกว่าคนอื่น โดยการประสบความสำเร็จทั้งหมดเป็นเพราะตัวเราเองไม่เกี่ยวกับคนอื่น และข้อถัดไปครับ บอกว่าคนที่พยายามแสดงความคิดเห็นด้านลบเกี่ยวกับงานของเรา เป็นเพราะพวกเขาอิจฉาเรา ถ้าหากว่าคำตอบของท่านผู้ฟังนะครับ มีคำว่าใช่เนี่ยเกิน 3 ข้อที่ได้บอกไปที่ได้เล่าให้กับท่านผู้ฟังผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิน 3 ข้อนี่คงเป็นสัญญาณว่าเรากำลังมี self serving bias อยู่นะครับ แล้วก็ต้องรีบทำความเข้าใจกับนิสัยเหล่านี้ของตัวเอง เพื่อที่จะได้ลดอคติเหล่านี้ลง เพื่อให้เราสามารถทำงานได้กับคนอื่นเนี่ยได้มากขึ้น แล้วเริ่มลด self serving bias อย่างเข้าใจ เพราะอะไรเราจึงมักโทษคนอื่นทำไมคนบางคนถึงเลือกที่จะกล่าวโทษคนอื่น แทนที่จะหันมามองตัวเองแล้วก็ยอมรับความผิด เหตุผลแรกก็คือการกล่าวโทษคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากกว่าการโทษตัวเองครับ เมื่อคนเริ่มมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น การโทษคนอื่น เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นทำงานน้อยลง เพราะนั่นหมายความว่าเราได้ชี้ไปแล้วว่าต้นเหตุของปัญหาคือใคร แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบปัญหาเหล่านั้น นั่นจึงทำให้คนที่มี self-serving bias มักจะเป็นคนที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำงานด้วยนั่นเอง เหตุผลที่ 2 ครับ การโทษคนอื่นทำให้เรารู้สึกว่าถึงการเป็นฝ่ายควบคุม คือคนที่มี self-serving bias นะครับ จะชื่นชอบความรู้สึกในการควบคุมสถานการณ์ ให้เป็นไปในแบบที่ตนเองได้ตั้งไว้ เมื่อสถานการณ์ไม่เป็นดังใจ คนในกลุ่มนี้มักจะกล่าวโทษแล้วก็ตำหนิคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกถึงความสามารถในการควบคุมของตัวเองครับ เหตุผลที่ 3 ครับ การโทษคนอื่นเป็นการระบายความกดดันของตัวเอง ซึ่งคนที่มี self-serving bias นี้ บางประเภทมีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมาในเวลาปกติครับ แต่กลับเป็นคนที่มักจะโทษคนอื่นเมื่อตัวเองรู้สึกกดดัน ซึ่งพฤติกรรมนี้คือการระบายความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่คนเหล่านี้กำลังพบเจอเพื่อให้ตัวเขาเองนั้นรู้สึกจากการกล่าวโทษเหล่านั้น หรือว่ารู้สึกดีจากการกล่าวโทษเหล่านั้นนะครับ และเหตุผลสุดท้ายก็คือ คนที่ชอบโทษคนอื่นมักจะเป็นคนที่มีอัตตาหรือว่าอีโก้สูงครับ การใช้คำกล่าวโทษคนอื่น จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยปกป้องอัตตาของตัวเขาเอง การที่เราได้โทษใครสักคนหนึ่งนะครับ เป็นพฤติกรรมที่นำมาซึ่งความรู้สึกในการยืนอยู่ในจุดที่เหนือกว่า และยืนอยู่ตรงข้ามกับจุดที่ตัวเองคิดว่าไม่ดี แต่ไม่ว่าจะมาจากเหตุผลใดก็ตามนะครับ การมีพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้หรือว่าโทษคนอื่นแบบนี้ เอาดีเข้าตัวนั้นเป็นพฤติกรรมที่ทำให้การทำงานของทีมและบริษัทนั้นแย่ลงครับ ได้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไป เพราะว่านอกจากจะทำให้เกิดปัญหาภายในทีมแล้ว การมี self-serving bias อาจจะนำไปสู่การวางแผนที่ผิดพลาด การบริการลูกค้าที่ช้า หากสินค้ามีข้อบกพร่อง ทีมที่มี self-serving bias ก็มักจะโทษปัจจัยภายนอก อย่างสภาวะการตลาด อย่างคู่แข่งหรือแม้แต่การตลาดก็ดี ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วตัวสินค้านั้นอาจจะมีข้อบกพร่องอยู่นั่นเองครับ ดังนั้นการเปลี่ยนตัวเองให้เลิกโทษคนอื่น ด้วยการลด self-serving bias จะทำอย่างไรนะครับ เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเราเป็นคนที่อาจจะมี self-serving bias มีอคติในการมองเห็นตัวเองในด้านบวก แล้วผลักความผิดไปให้คนอื่น นั่นก็คือ ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วที่จะเริ่มลดอคติที่อยู่ภายในใจของตัวเราเองนะครับ ส่วนก้าวต่อไปก็คือเริ่มเปลี่ยนความคิดในด้านลบที่อยู่ภายในใจของเราก่อน และก่อให้เกิดโทษกับคนอื่น อย่างเช่นการโยนความผิดหรือว่าการมองว่าคนอื่นไม่เก่งเท่าเรา ให้สังเกตความคิดที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้มากขึ้น แล้วพยายามสร้างความคิดในด้านบวก อย่างการเห็นอกเห็นใจของเพื่อนร่วมงานของคนอื่นเข้ามาแทนที่นะครับ เมื่อเราเริ่มเห็นใจคนอื่น เราจะกลายเป็นคนที่รู้จักถามความคิดของคนอื่น มากกว่าการตำหนิ เมื่อเกิดปัญหาเราจะมองหาสาเหตุต้นตอของปัญหาที่แท้จริง มากกว่าการมองหาคนผิด และเลิกเป็นคนที่ชอบกล่าวหาโทษ หรือว่ากล่าวโทษคนอื่นได้นะครับ นอกจากนี้การเพิ่มความรู้สึกในการรับผิดชอบแทนที่จะเป็นความกดดัน ก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้เรานั้นลดการโทษคนอื่นได้นะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้น บางครั้งการโทษคนอื่นก็มาจากการรู้สึกกดดันที่อยู่ภายในจิตใจ และต้องการที่จะโยนมันทิ้งไปให้พ้นจากตัวเอง แต่ถ้าเราเป็นจากการโยนความกดดันนั้นทิ้งไปให้คนอื่น รับแทนมาเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ประโยคที่จะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้ความรู้สึกในการรับผิดชอบมากขึ้น ก็คือการมองสถานการณ์ที่เกิดตรงหน้า แล้วถามตัวเองว่าเรามีบทบาทอะไรในการทำให้ปัญหานี้เกิดขึ้น และเราจะช่วยให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองบ่อยๆนะครับ เราจะสามารถลดการโทษคนอื่น และเปลี่ยนตัวเองให้มีความรับผิดชอบได้มากขึ้น สุดท้ายก็คือการเผชิญหน้ากับปัญหาให้บ่อยนะครับ พยายามลงไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง เพื่อให้รู้จักวิธีหรือว่าเทคนิคในการแก้ไขปัญหาหลายๆแบบ เมื่อเรามีคลังเทคนิคการแก้ไขปัญหาอยู่ในสมองเยอะแล้วเนี่ยนะครับ การโทษคนอื่นก็จะกลายเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราแทบจะไม่ใช้มันในการแก้ไขปัญหาเลย แม้ว่าการใจดีกับตัวเองนั้นจะเป็นเรื่องที่ทุกคนพยายามใส่ใจให้มากขึ้นในสังคมการทำงานที่แสนจะเคร่งเครียดนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปว่าใจดีกับผู้อื่นและรับฟังข้อเท็จจริง โดยปราศจากอคติแบบ Self-Serving bias ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องใส่ใจมากขึ้น พยายามรู้เท่าทันตัวเอง สังเกตอาการของคนรอบข้าง เอาใจเขามาใส่ใจเราครับ เลือกที่จะแก้ไขปัญหาไม่ใช่หาคนผิด เพื่อให้สังคมการทำงานของเรานั้นดีขึ้น และไม่กลายเป็นสังคมแห่งการเล่นเกมโทษกันไปมาหรือว่า blame game นะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าอคติที่อาจจะมีขึ้นแบบนี้ในตัวของท่านผู้ฟังเองนะครับ จะสามารถนำออกจากตัวท่านผู้ฟังไปเองได้เหมือนกัน เราจะมากลายเป็นคนคนหนึ่งที่ทุกคนอยากจะทำงานกันด้วยดีกว่านะครับ ขอบคุณข้อมูลบทความดีๆแบบนี้จาก Mission to the Moon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ